ตอนนี้บรรยากาศที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ ทุกท่าน พายุลูกใหญ่นะครับกำลังถล่มมาอีกรอบที่3แล้วนะครับ วันนี้นะครับผม ผู้คนกำลัง ออกมาไหว้ออกมาเดินมาถ่ายรูปนะครับ แต่พายุมาอีกแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศ วันหยุดนะครับ วันศุกร์นะครับผม ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ เต็มเลยนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงวันหวยออกนะครับผม วันที่ 16 นี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ บรรยากาศ บริเวณลานพญาศรีสัตตนคราชนครพนมนะครับ ริมโขงนครพนมนะครับผม ตอนนี้พายุมาอีกแล้วนะครับ ลูกนี้รู้สึกว่าจะใหญ่เหมือนกันนะครับ วันเฉลิม พาเลาะก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ เป็นพายุที่ลูกใหญ่แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับ